สำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับ สิบสอง ของจีน ซึ่งเขาเรียกว่าแผน ห้า ปีฉบับ สิบสอง เนี่ยนะคะ เรียกสั้นๆ การเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญจนอาจจะพูดได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจประเทศจีนเลยนะคะ ก็คือเรื่องที่เขาหันมาอาจจะมี สอง ประเด็นสำคัญนะคะ ก็คืออันหนึ่งก็คือเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความสำคัญของเรื่องของการ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือพูดง่ายๆว่าจีนจะเป็นสีเขียวนะคะ จีนในแผน สิบสอง จะเป็นจีนสีเขียว แล้วก็จะเป็นจีนสะอาดนะคะ เป็นทิศทางที่ระบุชัดมากในในแผน สิบสอง ซึ่งต้นฉบับแผนพัฒนาฉบับ สิบสอง ของจีนที่เป็นภาษาจีนกลางเนี่ยมีประมาณ หกหมื่น กว่าคำนะคะ ใน หกหมื่น กว่าคำเนี่ยจะมีคำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องของ สีเขียว สิ่งแวดล้อมพวกนี้จะเยอะมากนะคะ นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญในแผน สิบสอง ในลักษณะที่เปลี่ยนโฉมเลยเนี่ยก็คือเขาจะหันมาเน้นเรื่องของการค้าบริการนะคะ ในแผน สิบสอง ฉบับนี้ระบุชัดว่าภายในปี สองพันสิบห้า ก็คือครบ ห้า ปีจากนี้ค่ะ จีนจะต้องเป็น top three คืออันดับ หนึ่งในสาม ของโลกทางด้านการค้าบริการเลยนะคะ เป็นการตั้งเป้าที่ค่อนข้าง ท้าทายแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าในอดีตเนี่ย จีนจะค่อนข้างมีชื่อเสียง และเป็นผู้นำในเรื่องของการค้าสินค้า ถูกไหมคะ การส่งออกตัวสินค้าส่วน product ส่วนบริการเนี่ยจีนค่อนข้างที่จะมีปัญหา ค่อนข้างจะมีภาพลักษณ์ว่าจีนบริการไม่เป็น จีนไม่มีความสามารถด้านนี้ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจีนตั้งเป้าหมายที่จะมุ่งไปสู่ภาคบริการเนี่ยค่ะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ คือตอนนี้พูดง่ายๆว่าเราเนี่ยตอนนี้เราจะมีข้อได้เปรียบจีนในเรื่องสาขาบริการนะคะ เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมาก แต่ในอนาคตถ้าเกิดจีนเขาพัฒนาภาคบริการของเขาเนี่ยเราก็จะต้อง มองในแง่ว่าเป็นคู่แข่ง หรือจะเป็น ในเชิงการแข่งขันก็ได้ หรือจะมองในแง่ของการที่เสริมกันและกันก็ได้นะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เรียนคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่าจะสร้างได้ง่าย หรือรัฐบาลสั่งการมาแล้วจะทำได้ก็คือการมีจิตใจ ของการให้บริการที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า service mind นะคะ อันนี้ต้องยอมรับว่าเรามีมาก เราคือคนไทย เรามีน้ำจิตน้ำใจในส่วนนี้ ในขณะที่จีนนี่เขาอาจจะพัฒนาอุตสาหกรรมบริการในแง่โรงแรมที่สวยที่หรูในเชิงฮาร์ดแวร์นะคะ แต่คนจีนถ้ายัง ทำให้บริการเพียงเพราะเป็นหน้าที่แต่ไม่ได้ทำด้วยใจเนี่ย ตรงนี้ก็ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลบอกมากำหนดมาใส่ในแผนมาแล้วมันจะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นทิศทางที่ต้องจับตามองนะคะ แล้วก็ต้องศึกษาต่อว่าจะมีช่องทางไหนที่เราเองในเรื่องบริการเนี่ยค่อนข้างจะนำหน้าจีน แล้วเราจะไปเสริมตรงนี้กับจีนได้ จีนอาจจะต้องการเราให้ไป train ให้ไปสอนเขา อย่างเช่นธุรกิจโรงพยาบาล ธุรกิจเกี่ยวกับ สอน cooking class สอนทำอาหาร ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการโรงแรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาให้พัฒนาเขาเน้นส่วนนี้ แต่ในขณะที่เขาจะต้องเรียนรู้ส่วนนี้ ในส่วนประเทศไทยเราอยู่ในแนวหน้าในเรื่องนี้ เราก็อาจจะไปเสริมเขาในลักษณะเป็นผู้สอนเขาเป็น train เขา เรื่องที่ค่อนข้างปรับทิศทางที่ชัดเจนของจีนในรอบนี้ก็คือเรื่องของการที่จะมุ่ง domestic economy หรือเศรษฐกิจในประเทศนะคะคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาจะเน้นเรื่องการส่งออกนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า export oriented policy นะคะเน้นส่งออกส่งออกส่งออกแต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนเขาจะมาหันหันมาเน้นเศรษฐกิจในประเทศ made in China sold in China ผลิตในจีนขายคนจีนนะคะแล้วเหมือนกับว่าจะกระตุ้นให้คนจีนเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นบริโภคมากขึ้นคือแต่ก่อนประเทศจีนจะเป็นประเทศที่ออมเก็บออมสูงมากนะคะ สิ่งนี้เนี่ยดิฉันมองว่าจะเป็นนัยยะที่ค่อนข้างถ้าเราบริหารจัดการเป็นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเราเพราะว่ายิ่งคนจีนใช้มากคนจีนกินมากบริโภคมากสินค้าที่เขาผลิตเองไม่พอหรอกค่ะนะคะแล้วก็มีสินค้าหลายตัวหลายรายการที่เราอาจจะเสริมได้โดยเฉพาะหมวดอาหาร ก็มองว่าเป็นช่องทางโดยเฉพาะอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพอาหารที่ ถ้าพูดเหมือนคนจีนเขาชอบโดบอะค่ะคือทานอะไรแล้วทำให้เขาแข็งแรงทำให้เขาอายุยืนขึ้นหรืออาหารแนวปลอดสารพิษนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆด้วยซ้ำนะคะการที่จีนเขาจะพัฒนาเทคโนโลยีเขียวทั้งหลายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะเป็น Green Technology นะคะเพราะว่า ถ้าเขาพัฒนาและเขามุ่งไปในทางนี้เนี่ยตัวประเทศไทยเราเองเราก็ตอนนี้เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่าเป็น new materials อุตสาหกรรมเป็นพวก bio industry นะคะก็ประเทศไทยเราเองเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ทั้งในแง่ว่าเรามีพืชพลังงานเรามี ตัว product ที่ จีนเขาต้องการในการพัฒนา Green Technology ของเขานะคะก็อาจจะเป็นโอกาสของเราที่จะส่งออกพวกนั้นไปจีนอย่างเช่นพวกมันสำปะหลังพวกอ้อยพวกอะไรนะคะแต่ดิฉันก็อยากจะให้ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่ส่งอ้อย แบบต้นน้ำหรือว่าอ้อยแบบเป็นแค่พืชนะคะเราควรจะแปรรูปอย่างน้อยก็เป็นต้นน้ำหรือกลางน้ำก่อนที่จะส่งไปให้จีนแล้วจีนก็จะเอาส่วนนั้นของเราอะค่ะไปพัฒนาเทคโนโลยีนะคะอย่างอ้อยเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่าไบโอพลาสติกจากชั้นอ้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะอย่างเงี้ยค่ะตรงไหนจะเสริมด้วยกันคือเรียกได้ง่ายว่า มันมี supply chain ในการผลิตสินค้าเราเข้าไปอยู่ใน ในในในห่วงโซ่ supply ของจีนนะคะห่วงโซ่อุปทานของจีนนะคะก็ทำยังไงถึงจะโตไปด้วยกันนะคะอันนี้คือเรื่องของว่าในเชิง product กับอีกมุมหนึ่งเนี่ยการที่จีนเขามุ่งพัฒนาเป็นจีนสีเขียวมุ่งพัฒนาที่เขาเรียกว่ายุทธสินค้ายุทธศาสตร์เจ็ดอย่างของเขาเนี่ยนะคะ ล้วนแต่เป็นสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้ค่ะคิดว่าถ้าเราสามารถซื้อเทคโนโลยีเหล่านี้ของจีนหรือเรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านี้ของจีนซึ่งแทนที่เราจะต้องไปซื้อหาเทคโนโลยีอย่างนี้จากประเทศตะวันตกซึ่งอาจจะแพงกว่าจีนเยอะมากเลยนะคะเราก็หันมา เรียนรู้เทคโนโลยีของจีนค่ะก็มองว่าตรงนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมในประเทศที่ที่ที่แข่งขันกับอุตสาหกรรมประเภทนี้ของจีนที่เป็น Green Technology นะคะก็ไม่มีว่าเราจะต้องบอบช้ำหรือจะต้องปิดกิจการไปนะคะเพราะเรียน มองว่าถ้าเป็นพวกสินค้าที่เป็นใช้แรงงานเข้มข้น สินค้าที่เป็นเครื่องบริโภคอุปโภคที่ เอส เอ็ม อี ไทยเราแข่งไม่ได้พวกนี้ค่ะจะจะน่ากลัว แต่พอเขาปรับทิศทางประเทศเขาไปในทางนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเราค่ะ การที่จีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เรื่องนี้เราอาจจะต้องตัวดิฉันเองส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังนะคะคือจีนจะเข้ามาลงทุนในไทย เข้ามาลงทุนในอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะมีทั้งเรื่องของว่ารัฐบาลมีนโยบาย push ส่งเสริมที่เขาเรียกว่านโยบายเดินออกไปนะคะโจชูชุยนะคะให้คนจีนเดินออกไปสนับสนุนทุกทางนะคะแล้วก็ปัจจัยดึงคือ pull factor ของเราเองว่าเราเป็นประเทศที่น่าอยู่น่ามาลงทุนนะคะแต่การที่จีนเข้ามาลงทุนในไทยหรือในอาเซียนเนี่ยค่ะ อยากจะให้มองว่า ประเภทของธุรกิจของจีนที่จะเข้ามาเนี่ยอยากให้เป็น กิจการที่จะเป็นประโยชน์กับเราด้วยนะคะคือถ้าเรียนตรงๆว่าถ้าเขาเป็นอุตสาหกรรมที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dirty industry อุตสาหกรรมไม่สะอาดอยู่บ้านตัวเองไม่ได้ แล้วต้องมาลงทุนบ้านเรา เพราะตอนนี้การทำธุรกิจทำโรงงานในจีนไม่ง่ายนะคะรัฐบาลจีนจะตั้งเรื่องของมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสูง จะต้องเรื่องของการกำจัดมลพิษ เรื่องของค่าแรงงานที่สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นธุรกิจจีนพวกนี้พวกที่อยู่บ้านตัวเองไม่ได้ แล้วอยากจะออกมาลงทุนในประเทศไทยในอาเซียนเกาะกระแสอาเซียน China เอฟ ที เอ แต่ไม่ได้ทำประโยชน์โพดผลให้กับคนไทยเราเลยให้กับผู้ประกอบการไทยเลย ถ้าอย่างนี้พวกนี้ดิฉันมองว่าเราน่าจะต้องกลั่นกรองนะคะการเข้ามาของพวกเขา ธุรกิจหรือกิจการของจีนที่เป็นลักษณะครีมครีมที่จะเป็นธุรกิจที่เขามีความก้าวหน้านะคะมีมีหลายมีหลายเจ้าที่เป็นรายใหญ่นะคะถ้าอย่างนี้ก็ยินดีสนับสนุน แต่ถ้าเป็นอย่างที่เรียนค่ะว่าถ้าเป็นพวกที่อยู่บ้านตัวเองไม่ได้ แต่ต้องออกมาลงทุนข้างนอกนะคะแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานในการผลิตหรือว่ากะจะมาจับเสือมือเปล่า หรือว่ากะจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะพวกพวกนี้เราต้องให้ความระมัดระวังนิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะก็หลากหลายมุมมองทีเดียวนะคะเป็นการจัดงานสัมมนาโดยทางด้านของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนนะคะหรือว่า ไอ ที ดี นะคะอันนี้ก็ น่าจะเป็นงานสัมมนาดีๆนะคะที่ทำให้ผู้ประกอบการในบ้านเรา ได้เห็นเทรนด์หรือว่ามุมมองใหม่ๆของการพัฒนาไปสำหรับประเทศจีนในเชิงของเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าส่งผลในแง่ของธุรกิจในบ้านเราอย่างยิ่งเพราะเรานั้นมีจีนเป็นคู่ค้าหลักสำคัญในเรื่องของการทำการค้าการขายมาตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการผลิตการลงทุนแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ จีนก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่มีบทบาท แล้วก็ไทยกับจีนมีสัมพันธภาพอันยาวนานมานะคะ เพราะฉะนั้นในปีนี้คงจะต้องติดตามกันต่อละค่ะว่าไทยกับจีนทางด้านการค้านั้นจะเป็นอย่างไรกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเนี่ยหลายท่านที่มองมองอยู่ว่าเอ๊ะทิศทางของตลาดที่อยู่อาศัยจะเป็นอย่างไร สินเชื่อจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่าเราคงจะต้องยอมรับค่ะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ในขาขึ้นนะคะ สินเชื่อที่อยู่อาศัยก็มีความสำคัญเหมือนกัน เราจะมีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัยมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ